D-AREA 516 สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Commuter ปี 2018 นะครับ ของลูกค้านะครับ เคยติดตั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไปแล้วนะครับ วันนี้เข้ามานะครับ ติดตั้งเป็นไฟตัดหมอก ใหม่อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์นะครับ ขนาด 2.3 นิ้ว GTW 38 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัว Daylight ของลูกค้ามีปัญหาเรื่องน้ำเข้านะครับ ก็เลยให้ทำการ modify ใหม่นะครับ ใส่เป็นไฟ Daylight ใหม่แทนของเดิมนะครับ บวกเพิ่มไฟเลี้ยวเข้าไปด้วยนะครับทำให้มีไฟเลี้ยวในตัวของตัว Daylight ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟตัดหมอกรุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ 3,000K นะครับ แล้วก็สี warm 4,800K นะครับ รวมไปถึงสีขาวนะครับ 5,800K เรียกได้ว่าครบจบอยู่ในชุดเดียวเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกสภาพผิวถนนนะครับ เวลาเจอนะครับ แสง cut off นะครับ ก็จะเป็นเส้นตัดชัดเจนนะครับ ไม่มีการฟุ้งแยงตานะครับ เวลาเปิดไฟสูงก็จะมีไฟสูงเพิ่มด้วยนะครับ ในตัวของไฟตัดหมอก ก็จะทำให้ไฟสูงเนี่ยส่องผ่านทะลุทะลวงได้ดีนะครับ คันนี้ก็ฟิล์มค่อนข้างหนานะครับ พอเปิดกับไฟตัดหมอกเนี่ย 38 วัตต์ก็ค่อนข้างจะ มีความ drop ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถามว่าดีไหมดีนะครับ ดีกว่าของเดิมที่ติดมากับรถตั้งแต่แรกเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับ ก็จะช่วยเสริมไฟหน้าในตอนที่วิ่งถนนดำหรือว่าฝนตกได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ จะเห็นว่าในคลิปนะตอนนี้ที่เราถ่ายเนี่ยก็จะวิ่งผ่านถนนดำแล้วก็ในสภาพที่ฝนตกจริงๆนะครับ แสงที่เปิดให้ลูกค้าเปิดเฉพาะไฟตัดหมอกวิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ test จริงๆนะครับ ว่าไฟตัดหมอกเนี่ยสว่างจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นแสงนะครับ สี 5,800K นะครับ สีขาวนอกรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี 3,000K นะครับ เป็นสีเหลืองเข้มนะครับ จะเห็นว่าเวลาวิ่งถนนดำเนี่ย สีเหลืองเข้มเนี่ยจะมองว่ามีความเข้มเสริมกับไฟหน้าได้ดีนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นสี warm นะครับ 4,800K นะครับ จะไม่ได้ขาวเกินไปและไม่เหลืองเกินไปนะครับ จะช่วยเสริมไฟหน้าวิ่งกับถนนดำในสภาพฝนตกเนี่ยค่อนข้างเห็นดีนะครับ ผิดกับสีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงที่จับถนนได้ดีสำหรับฝนตกเนี่ยก็จะเป็นแสงสีเหลืองนะครับ แล้วก็แสงสี warm ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ นอกรถเนี่ยมันสว่างทั้งหมดครับ แต่ในรถเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอาการ drop ค่อนข้างชัดเจนสำหรับ แสงสีขาวนะครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งชุดไฟโปรเจคเตอร์ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ D-AREA516 นะครับ ผมเน้นจบงบไม่บานปลาย ใส่แล้วใช้งานได้จริง ดูแลลูกค้าทุกท่านดั่งคนในครอบครัว ไฟหน้าไม่สว่างยินดีให้คำปรึกษาครับ ฝากทุกท่านกดไลค์เพจ กดแชร์เพื่อสนับสนุน D-AREA516 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ